สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่า มาพี่น้องมามื้อนี้ได้ซุปหน่อไม้นะครับผม กินกับผักบ้านผมฮ้องผักขี้หญ้า ครั้งแรกเด้อพี่น้อง ผมบ่เคยกินจักเทื่อผมบ่เคยกินอีหลีผักอันนี้ครับ ผมมีความรู้สึกว่าที่ผมบ่อยากกินคือว่ามันกินยาก แล้วผมนี่กินมันเป็นตะคริววันนี้ผมเห็นเพิ่นเอามาขายผมเลยอยากลองกินเบิ่งแล้วก็ผักกะจอง งามๆเลยครับ แล้วก็มี มะกาอ่อน บ้านผมฮ้องมะกา มะกาอ่อนกระถินอ่อนนะครับพี่น้องกินกับ หมกหน่อไม้ มาพี่น้องมา มื้อนี้ลองเบิ่งดู <laughs> ครั้งแรกก็กินกินกินเพิ่นว่ากินกับผักไอ้ บ้านผมฮ้องผักขี้หญ้า อื้อหือ ซุปหน่อไม้แนวอยู่แนวกินบ้านๆโอ้คำใหญ่แท้คำนี้ เอ้า เข้าลมบ่ <laughs> ลองเบิ่ง อืม รสชาติมันจะออกฝาดๆหน่อยหนึ่งแล้วจะมีความเปรี้ยว ลูกโดดยามไอ้ฝนบ่ค่อยเผ็ดครับ อืม ได้การ <laughs> ครั้งแรก อืม อืมติดใจเด้อพี่น้อง อืม <laughs> กินไปกินมาแซ่บเลย โอ้ได้การ ยังบ่กล้าลงแห้ง ย่านหนามมันปัก กระถินนอน เข้ากันนะ กับซุปหน่อไม้ พริกยามฝน บ่ค่อยเผ็ดพี่น้องเลย อื้อหือ ผู้ไปเก็บเพิ่นก็ไปเก็บมาได้เนาะพี่น้องน้ำน้ำเก่งอะไร โอ้ย นั่น ว่าแต่สิบ่เผ็ดตัวนี้ <laughs> เผ็ดอยู่ โอ้ คักอยู่เด้ บ่ได้กินเถิงเลยพี่น้อง ซุปหน่อไม้นี่ครับ บ้า อยากได้มีเถื่อซองอยู่บาดเลยครับ กินไปกินมาเลยอยากติดใจเลยพี่น้อง ส่วนส่วนโตผม ส่วนตัวบ่าวแดงเป็นหยังคือว่ากินเอียงได้หลายๆอย่างเนาะพี่น้อง จะแปลก จะเป็นคนที่บ่เคยกินหยังแต่จะมักลองกิน ผมจะบ่ค่อยย้านไง ในสิ่งใหม่ๆที่แบบว่าเราบ่เคยกิน บางเทื่อแบบ เขาไปหั่นมานี่ เขาเห็นเพิ่นกินโห คือกินได้ แต่ว่าทางเพิ่นน่ะกินกันตลอดแต่เราบ่เคยเห็นว่าเพิ่นกินแบบนี้แบบนี้ ผมจะเป็นคนที่ลองกล้ากินนะครับ แต่ถ้าบางคนบ่เคยกินนี่ก็จะบ่ลองกินเลยแม่นบ่พี่น้อง แต่บ่าวแดงนี่บ่เคยกินกล้าลองกิน จะเป็นคนแบบนี้ครับ ลู่อิหยังผมกินเบิด <laughs> ลู่ทางนุ่งทางเหนือเพิ่นนะครับ ลู่ไอ้ลู่หมูลู่หยังนะครับ กินเบิดผม คนส่วนมาก เวลาเราเคยกินกับข้าวทางทางโซนเราเป็นแบบนี้ เวลาเราไปเห็นทางอื่นเราก็จะคิดว่าอู้เขาคือกินได้ เพิ่นคือกินได้ คือกล้ากิน <laughs> แต่เขาเห็นทางเราทางอื่นก็คิดคือกัน ว่าทางเราคือกินได้ คือกล้ากิน อืม คัก เข้าท่าผัก มันหอมดีนะครับพี่น้อง เอาขอบคุญขอบคุณหลายๆนะครับผมขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจคลิปนี้ ยังบ่หายสบายนะครับพี่น้องก็ยังเสียงแตกยังมีหวัดมีน้ำมูกอยู่นะครับผมก็แซ่บนะครับผมแซ่บคือเก่าอาจจะกินได้บ่หลายนะครับพี่น้องหนึ่งละเฮ็ดมาหลายน้ำแน่บ่แม่นว่ากินได้บ่หลายดอกพี่น้องกินก็กินได้หลายอยู่แต่ก็เฮ็ดมาน้ำหลายเฮ็ดหลายมาน้ำแน่นะครับพี่น้องขอบคุณนะครับผมขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจฝากพี่ต่อน้องสุขุสุคนไผมักกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงในเด้อครับพี่น้องแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้บ่าวแดงขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิดสุขุสุคนนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับพี่น้องแบมือกะให้ที่แก้วมุนิโชโทษให้ก็จะได้มาผ่านนะครับลาพี่และน้องไปเพียงสำนี้ก่อนพี่น้องเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ